สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ใกล้วันคริสต์มาสแล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว คุณแม่ก็เลยมาชวนทำอะไรสนุกๆกันนะคะ นี่เลย ตกแต่งต้นคริสต์มาสไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือผู้ช่วยคนเก่งของคุณแม่น้องซันนี่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปช่วยกันจัดต้นคริสต์มาสกันนะคะ โอเคไหม นะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ติดยอดกันก่อนเลย น้องซันนี่ส่งมา ขอบคุณค่ะ มา อันนี้ส่งมาให้มีเร็ว อันนี้ ขอบคุณค่ะ มา อีกอันนึง ขอบคุณค่ะ อันนี้ต่อขาก่อนนะคะ โอเค ปึ๊บ เย้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาของประดับ ลูกบอลแบบนี้มาประดับแขวนกันดีกว่านะคะ น้องซันนี่มาช่วยคุณแม่แล้ว มาไหน นี้ปัดพิษ ต้นไม้ นี่นะ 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 นะ สวยอาจารย์เลือก สวยไหม ใส่ถุงเท้าไว้ให้คุณลุงซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้น้องซันนี่ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อันนี้ก็คือต้นคริสต์มาสของคุณแม่นะคะ สวยไหม สวยไหมคะ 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 <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะปิดไฟแล้วก็ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตเป็นภาพนิ่งให้ดู แล้วก็เป็นวิดีโอท้ายคลิปให้ดูนะคะ โอเคค่ะ Merry Christmas นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ที่ช่อง Sunny Yoho นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ จุ๊บด้วย เย้ Merry Christmas and Happy New Year!